และบ่อฟวงกันเน ed, ี shine, ่ยเอ้ก <Charl ott es> ับ <dorm> น <it> ้องบ่อ้ดฟวงอันนี้ฟองนั้นเนี่ยกินน้ากันออ่มก็ไปไว้หันสร้างหันกกองไว้หันไอ้ตุ๊กน้ากันกินน้ากันอ่าแม่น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 ตุ๊กน้ากันกินน้ากันบ่อ้ดฟองนี้ฟองนั้นน่ละือกินน้ากันขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการ นี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาสบายดีอะสะบายดีเดสบายดีอเมทามีสบายดีเลยสบายดีเนาะเอซเบ,บอร์ทุกคนเนาะต่อจากคลิปที่เว ้วมาคลิปนี้สนุกโดยได้แล้ว <laughs> มาคลิปนี้สนุกก็จะมานั่งลิ้นนําเมทัลมีแล้วก็เมทัลมิดเนาะนั่งลมกันลิ้นเนาะเนย,นยเข้ามาหากันเนาะเออคเอาเอาโน่นนะโบไดหนึนะ่งล้านเอาโนเอาโน่นลงดูอันมักวิ้ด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 นี่ก็ได้ไหลองเอาโน่นดู Ơ, cháu vứt lót nơi này, cháu vứt lót nơi này Khói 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 Vứt ở nơi Vứt óc เอาบุตรนอนทุกคน ก็เนาะปิงอันปิงเนี่ยมันก็กินข้าวเนาะสติกเอาไปบานทุกคนเป็นว่าเอาไปซื้อกาแฟสบายเนาะอยู่ที่แล้วเนาะสบายอ่ะ ต่อมาเนาะไปปุ้งหัวนํากันเนาะปุง<บ>หัวพอดินมลูกแกะอะไรนี่คือดินไใช่กะไว้แกะปุ้งปุ้งละก็บ้านมันเป็นมาร์กเป็นน้อยมาเหาก็เอามาต้มมานึ่งกินมาต้มกินม,มาต้มกินเป็นไสะะอยู่ฮีีสบายบ่ สบายลสบายเล้วนาะดีกว uh, ่าอยู่ป ah. ้าแล้วเนาะอย่างปนยยุตตาอ่าเดี๋ยนีเฮปอยู่ป้าแล้วเนาะอ่าออกมาอยู่นําอีแล้วเนาะบ่นี่แหละลูกเออลูกนกมายามเปกนกนกนมายามีมีมิดจะเครือบแล้วมัน ช่วงนี้อน้อยไข่ไอ้น้อยไข่บุญมีไข่เราบุได้มาบุได้มามนนี้กอยู่นำมีเฮ้ามีชนมีตุมีชนมีตุนมูนนำมีเฮาแม่องหยุอนุ่งอายุหก มาเอาฟักทั่วแดเอาเครื่องปุ๊กเมียงมาปุ๊กเอามาปุ๊กไว้ให้ใช้แกงกินอันนี้กระจุมไว้นึ่งตุ่มฮะสาวลีกับสาวติ๊กมากระหน่อจังไปปุ๊กน้ำกระหน่อืกสาวลีสับมาหน่อยไปปุ๊กเอาปุ๊กน้ำกัน

เนี่ยงก็กินน้ากันบ้วาห่วงกันแนี่บ้วห่วงกันเนี่ยเอยกับน้องบไดไอห่วงอันนี้ห่วงนั้นเนี่ยกินน้ากันเออิ้มก็ไปไว้หั่นล้างหั่นกับกองไว้หั่นเออคันคันสมมุติเอาวันนี้ควากินมาอื่นมากินน้ากันกินเลแลวกับ่วยกันล้างหวา้วยอ,อืล้างหวา้วยเออซวยกันล่างก็ไว้หั่นเล่ก็ตักแช่ไว้หั่นเออคุณึ่งคันกับคุณพึ่งกัต้ม อ่าบโบุยกข้างคานนะแยกข้างโซกันทุกคนว่าเหรอคะหูนึ่งห <month> ูนึ่งเน้ข้าวหูนึ่งกะลังห้วยหูหนึ่งกะครัวกินแตบัานหากินมากระหากันมามาเด้อมากินข้าวนำกันกินนำกันเบนร์จุกุนกินแล้ๆแล้วกะเก็บเมียนใส่กันหูหนึ่งเมียนแอบเข้าหูนึ่งเมียนห้วยเมียนบ่วงเอาไปแล้วก็ไปล้างเออเอาไปแล้วก็ไปล้างล้างนำกัน ชอยกันเดือกขันขันปุ๊กนี่เนาะพอน้ำปุ๊กมาขันหน้าหูได้าู้ได้บุปุ๊กเลยบอกหูนั่งกินเลยอบอกหูเด้ากินเลยเดือกขันบ่ให้กินเลยเนะ <c oughs> าะขันเลยบ่ให้กินเลยเดือกขันบ่ให้กินเนาะแหมือน่นีันขันบ่ได้เอาบุกินขันเลยมันยักห่วงนะเนาะ ต้องได้ซอยกันเนาะไปซอยกันเขาเขาปุ่ไทยสิใช่ไหมหินปะใส่หุินปะเห็นว่าอยู่เขาอยู่ที่แปะหมักหมองแปะมันหักมันร้อยอยู่หันเลยเขาอยู่หันเลยเขาก็มีข้าวกินเนี่ยไหต่อเขามีข้าวกินเขากินยังเขาคนมันเขาคนมัน กุดมันก kind of mm ินไหมหนึ่งเขากุดมันก <that> ินกุดมันก <that> ินกุนสัตว์น้องมุกทุกคนบนรอดพักเอว

ยักไงเราลูกล้กาปุ๊กมั่ววกับปุ๊กนำกันหรือว่าอันอันเนี้ยห้างอันนี้จะได้ห้างเคมนี่เมือ่อใดบ่บได้เห็นแหก่ไเด็กห้างแล้วก็ไม้แห้งก็เก็บมากองไว้เห็ดฟืนสิน,นี้พุอทอบัญยามฝนตกไล่มาแล้วพื้นดังมีพุทธเอากองเอากองไว้กองไว้เลยไล้เห็นบอน่อันบอกเป็นโพลี่น่ะเท่าลีน่ะ เสาีีคนมากองไล่ล่อือจิตรามบอกคัันอือคือลูกลีนั้นลูกลีนั้นฟันทางนี่อันนี้จะมาเห็นทางอ้อตั้งทางอออทองอกเป็นพวกว่าบ่ฝันบ่ฟันนี่ฟันอันเคมนี่ทางเคมนี่นะฟันเขาเป็นนางนั้งอยู่แนวบ่ฟันเลยบ่ฟันเลา เราฟันแล้วก็กวาดในคี้วที่เงี้ยนเขาก็กวาดกองไว้กองไว้อันน้มัยไปแค่ละเล็กแค่ละน้อยไปจากน้อยลูกปุนนำอีต้อน้ำมาฮะลูกปุนนำต้อน้ำมากแล้วกังนง่ายเนาะง่าย นึ่งเขานึ่งย่างกันนึ่งนึ่นึ่งนนึ่ง่เน่เขาขลักินอออทุกเมื่อไดเมื่อได้บบมีของกินแล้วก็ไปหาน้องันันี่ยอดม้นตุนตำเจวตำเจวแล้วเอายอดนันตุนนั้นมาลวกมาต้มยอดนันตุนนั้นแล้วก็เอาจำกับเชฟดอเชฟ ปลาดุกมาได้ปลาดุกมาเอากระปีงเอาปลาดุกนั้นตําแจ้วก็ได้อเอามาปลาดุกแต่กระปีงตําแจ้วก็ได้กินได้ม,มดเ,มเชฟกินมดอย่เชฟเออเวท้าแพาโอ้ยแพดนย์นอนจนชอยไปอัพแม่แ <c oughs> ม่นฮี่นี่ไปอัพแม่ <c oughs> เขาบอกชิมือชิมือเขาว่ามาห้า <c oughs> ไปอัพนึ่ง <c oughs> ไปยนะัง เป็วัวแดงเงินดิไม่เท่าแผลมาทุกคนเราบรเห็นเราอัดน้ำจักเพื่อนเนี่ยเป็นพ่อเป็นพ่ออีน้ำเนี่ยจับคอยได้นะคะจับโอ้มาไปบอลไปไปอาบอ่าคุณน้องนางหันโกจับจังดึงไส้บอลแมนดึงแหงดึงคอยออ่โอ้ยเพ็ดมาไปมาไปมาไป ใ่ลูกอิติกนั้นตักเอานำขวดขวดเยออิเพทันแคบแคบดำเทียวนในเท้าเพร่ในเท้าเพดบ๊อบนำเนาะแม,ม่รับนำเลยนีน่บอบนำแล้วมันเม่นเนาะเม่นเม็นหนิ้ <laughs> ังบ้าเลยทุกคนเม็นเม่นหิเทานี่ได้ยอันนำบ่ เแต่ละมือล่ะอาบอาบแล้วก็ซักเครื่องนี tacos, ่เก็บกระดู่หันสบู่ก็ะดูกหันแต่ละมืออาบแล้วก็ซักอาบแล้วก็ซักเครื่องกลางวัอันยูชิชื่อนอนลุกตื่นบ่ได้ไปอาบนี่นอน ลุกตื้นนอนลุกตื้นอก็นอนตื้นเด็กนยาเกยเออบ่ให้ลูกนะบ่ให้บ่ให้เอาข้าวห่าดกินดีเลยข้าวเกลียเออเออเออแม่ นม่ดูอุ้มลูกนม่ดูอุ้มลูกแม่เลอีทแพทแม่เลอีทแพทเอ้ยเอ้ยอูกอีทแพทยาวไปอย่าให้ลูกอย่าให้เอ้ยแม่แม่มาแล้ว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  จิ้งสุกเราเอาอันนี้อันนั้นไ่ล้านกินเลยเด็กจิ้งสุกเราก็เอาเขาให้ล่านกิเนเลยต้อนเข,นอนข้าล่านกต้อน <c oughs> เขาเ <c oughs> มื่อไแล้วนึงจิเมื่อแหละอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สานุกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันแพงแถวนี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรัคลิปนี้สโนุกขอเก้าวคำว่าสบายดี